หนูให้เดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดให้
ไม่รถไทยบุญรอดกับหนูนา
เดี๋ยวเปิดให้ ไม่เอาไม่งอแงครับ
ยายจะไปเข้าห้องน้ำ
เข้มแข็งนะหนูต้องเข้มแข็ง
ไม่เป็นไรหรอก
หนูต้องเข้มแข็งขอมือก่อน ขอมือก่อนขอมือก่อนขอมือก่อน
พอ
เป็นเด็กดีนะครับโอเคไหม
มันยิ่งนี่ก็ค่ายบอกเลย
หนูเป็นเด็กดีนะ อืม
พูนพูนเบิ่งแล้วได้หนูนะ
เบิ่งถุงมือ
เบิ่งแล้วล่ะ
ทุกอยู่
ถุงมือไว้ใส่ขับรถครับ
อืม
นั่นของหนูมาแล้วนั่นไงของใครเอ่ย นู่นไงของหนูมาเปิดให้มามามา เปิดอันนี้ไหม เปิดเหมือนกันไหม
เออลองเปิดลองดูหนูนะ
มาเปิดเหมือนกันเปิดให้ดู
มันยังบ่เคยเป็นไหมอ้าวมันบ่เห็นนางน้อยเจ้าดิ
มาเปิดให้ดูมา มาเปิดให้ดู มามา
เดี๋ยวเลยจับแน่นให้นะ
ไม่ปล่อยเลยอ่ะ อ่ะเปิดเปิดให้ดูนี่ อยู่ไหนเนาะ
แล้วแล้วแต่บุญรอดงามกว่าของอีแม่มาของอีแม่น่ะแตกน่ะแตนเนาะ แน่ คุณ มึงมือเพิ่นเคลียร์นะคุณ
แล้ว มันเบิ่งแต่เต้าเต้าแล้วเบิดปีเบิดชาติ
อืม เขาเขาดูไงพัฒนาการเขาจะ
เต่าจ้าเต่าเต่ามันมีกี่กา
อืม
ที่จริงดังมา มันตะมบปุบปุบปุบ ผู้ใดขับรถกายไป จำปี้เหรอ
ยายว่ามันโตอีกสัก อายุสิบ ตอนนี้มันห้าขวบใช่ไหมไอ้รถ
สี่
สี่ขวบตอนนี้มันสี่ขวบหนูนะ ยายว่ามันสิบกว่าขวบมันก็จะพัฒนาตัวเองแหละมันต้องช่วยเหลือตัวเองได้สักอย่างแล้ววะ
ค่ะใช่ เดี๋ยวเราก็
เออ อย่างน้อยก็ต้องล้างตูดได้อ่ะ ใช่ไหม ดุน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 
ชอบชอบ
อ่า
มันบอกจักดูดูบับไปละบัด
ใช่ไหมบุญรอด เอาแล้วเอาแล้ว
นี่หยังละบาด
หนูนาคุณดู
ดูอะไรไหนดูอะไรขอดูด้วยขอดูด้วยได้ไหม
โอ้ย
ขอดูด้วยได้ไหมครับ
นั่งก็ยากลุกก็ยาก
เขานั่งเขานั่งแบบเจ็บแบบเราไม่ได้เนาะ ฮะเขานั่งเขานั่งเหมือนเหมือนเขาจะไหว้พระน่ะ
นะ
ลองท่าอื่นลองท่าอื่นไหมคะ
ท่าอื่นไม่ได้
ลองไหมหรือหรือให้นั่งอยู่ท่าเดียว
คือท่าเดียวนี้ขามันแข็ง
ท่าเดียว
ลองท่าอื่นก็ไม่เอา
ไม่ไม่
มันเจ็บ
นั่งไม่ได้เลยมันเจ็บ
เขานั่นแหละเจ็บขาเขานั่นน่ะอืม
ขามันเจ็บ นั่งได้แค่ท่านี้
เขาจะ เขาจะทางขาออกแบบนี้ไม่ได้นั่งขัดสมาธิก็ไม่ได้เขานั่งแบบนั้นเลยน่ะ
นั่งขัดสมาธิอย่างนี้ก็ไม่ได้ คือหงายหลังลงไปเลย หนูหนูก็ฝึกให้นั่งนะตอนเด็กๆมันไม่ได้
ถ้าถ้าจะ ถ้าจะนอน ก็มันก็นอนเลยอ่ะไม่นั่งถ้านั่งก็นั่งแบบนั้น
นอนก็นอนลงท่านี้ไปเลย แล้วก็เอาขาออกเอาเอง หงายหลังลงไปเลย ไม่หลอกเนาะ อ้วน
ทำไมคือติดต่อมาได้เบอร์เบอร์น่ะไอยอด ฮะ
เบอร์โทรศัพท์เจ้าเปลี่ยนเบอร์ใหม่
เบอร์โทรศัพท์แกน่ะ
บอก
โอ้กุหลาบทุบทิ่ม
อ๋อ
อ๋อ ทุบดิมก็คือบ่เอาเบอร์ข่อยโทรไปหาข่อยจะเคลียร์นะ
อันที่เขาซื้อให้เนี่ยนี่
เอาคือฮอดลูก อยากบอกลูกก็บ่ได้
อืม
อันนี้เขาซื้อให้ไม่เดือนหนึ่ง
โทรมาหาจานมื้อนั้นให้จานแล่นมาหา อ้ายก็บ่รับ
ปั๊บในกุแตกทั้งหมด อันนี้เขาซื้อให้สองเที่ยแล้วแตกหมด
อ่ะอยากดูอันนี้มาเปิดให้
บอก
มาเปิดให้มา
เบอร์บอกบุญรอดเบอร์อะไรอ่ะ
มาเปิดให้
ฮะ
มาเปิดให้มามา
ยอดเขียนมา
มาแล้ว
จะได้โทรมาถามมันว่าเป็นยังไงถามอาการมัน
มาเปิดน้องนางให้ เปิดนางน้อยให้
นางน้อยมีเด้อของมันนะ
มี
อยากดู
คือกัน
เหรอ
เขาอยากดู
เขาอยากดูของหนูนาดูดูเล็ง
เขาจะดูนางน้อยไงเมื่อกี้หนูเปิดนางน้อย
เล็งเล็ง เออเล็งใส่หนูนานะ
มีเน็ตไหมเนี่ย
ไม่รู้
ไม่มีดอกอยู่ทุ่งนาไอ้รถเก็บอันนั้นน่ะนะเก็บ เก็บถุงมันนะ
อืม
ถูกไหม เอาลูกมาลูกมา มาแม่เอาไปทีมามา มามาอย่ามา มาแม่ไปทีเร็วๆกินปลาเลยจุ้ย
ไอ้รถเอาโทรศัพท์มึงเมมไว้ไหมเบอร์บุญรอด
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเสร็จแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ไงอ่ะมาแล้วลูกนี่
นู่นไปดูผูก
มาแล้วมาแล้วนี่
มันเจ้าไป
เอาน้ำลายก็พอน้ำลายเลื่อนเลยได้แบบ
เลื่อนดูเลย
ไปแค่นี้เสียโทรศัพท์ก่อนมันเปิดบ่ได้แม่ เปิดปิดบ่ได้
เราเปิดไปอย่าง
หึ
เราเปิดให้ เปิดเอาเลย
มันเสียบให้นะเสียบแบบนี้ เสียบให้หน้าจอมันขึ้นซื่อๆ
เบ็ดก็บ่เสียบเพลอก็บีเฮ็ดจักอย่าง
มีมันมีแบตคือมันเปิดเครื่องบ่ได้แม่ยาย
อ่าหายแล้วมาเอาใหม่เอาใหม่มาเปิดให้ใหม่
งงงงไว้บุญรอดงง
นางน้อยหาย
<laughs> นางน้อยอ่ะ
มาเปิดให้ใหม่ลูกมา
เสียบมันหน้าจอมันขึ้นซื่อๆขึ้นไป
อันนั้นบ่รถรถอันนั้นบ่ยามึง
โอ้
สวัสดีค่ะ
เสียบแล้วก็ถอดออกก่อน
มา
เอาคุณไม่แม่มึง แม่ว่าสิจ้ะ
มาที่ใส่ยาย
มาไปใส่เบ็ดดิ
ไปใส่เบ็ดบ่
นี่ยังก็มาเบิ่งของกับของมาอ้าว
มาแต่ใส่
มาแต่กกอกพู้นแล้ว
บอกมาตั้งมาหาบอกบุญรอด
เออมาหาบุญรอดนี่แหละไม่ได้ไปใส่แล้ว
แม่ทำให้มันหน่อยพี่
กินข้าวไปล่ะ
กินมาแล้ว
บอก
เดี๋ยวนี่แม่
มาเป็นรถไถบอก
นี่แม่ยังมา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 เบื่อของ
มันผู้ใด รอด มันแมงวะ
ตอนมากระตุกตะลึงได้มันก็ได้เนาะหนูนา
นั่นไผ เอ้ยนั่นไผนั่น ฮะเป็นผู้ใด ฮะ เอา เอา เป็นแม่อยู่บ่
ไปใส่เบ็ดมาบ่ยาย
ไม่ใช่เวทนี่บ่ทันให้ยาหมอก็เสียบ
ฮะ
มาเสียบเนี่ย
โอ้ยพ่อใหญ่เราบ่ไปใส่บ่ ฮะ
พ่อใหญ่กับแหงคักก็ข่อยไปเกี่ยวหญ้าก็ได้นั่ง
อืม
ตั้งไว้ใส่ซื่อๆ
อิหยัง
เอ้ย นี่แม่ระบาด
หนูนาหาไม่เจอบ่ดีนี่
เจอแล้วค่ะ
ดีไหมหนูโทรเอง
อ่ะ
อ่ะหนูวางก่อน
โทรใคร อันนั้นเครื่องบุญรอดนี่ไง
อืม เอาแค่หนูรอด
โอ้ย ไปว่าไปต้องไม้บ่ เออ
รอดนะ
ขาแข็งแค่เลยอะฉีดยังไงก็บ่ได้ ไปหาหมอหมอเวทให้ให้กากกาก
มันเจ็บเนาะแม่มันก็ให้
หมอไปเขาบอกเขาเขาให้ มันปัดให้
ตกลงมันจะเล่นอันนั้นหรือมันจะเล่นอันนี้ มันเอาบ่ได้บ่
อ่ะลูกอ่ะ
รถเอ้ยเอ้ยบุญรอด เอาไหมน่ะ
โอ้ย ไปแล้วไปอยู่เตางอยเด้อ อยู่นั่นนี่เนาะ ตะเกียบกินหยังเดี๋ยวเดี๋ยวก็ตบหัวเจะของเดี๋ยวก็
จะตั้งสั้นหรอ
เยี่ยมโทรศัพท์
โอเค
คันมันให้ไง ฉันมันตบหัวคือคือมันบ่พอใจ
ตบหัว
ขอบคุณค่ะ